ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งตามแผนที่เลขที่ที่ระบุในตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งสอง โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพเมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทับอิฐปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพและบ้านตาคลีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ